ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัท NOP Creation จำกัด รายการ I am banky เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทองขวดเพชร แข็งแรงเหนียวน้ำหนักเบาไม่แตกง่าย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่รายการ I am banky นะครับ สัปดาห์นี้ผมก็ยังอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ แล้ววันนี้ผมก่อนเที่ยงก็จะมาแนะนำร้านอาหารที่อร่อยอร่อยให้กับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภัตตาคารจีนที่มีชื่อในจังหวัดอุบลราชธานีก็คือร้าน เลียงฮวดเฮงนะครับ แล้วตอนนี้ผมจะพาเข้าไปดูว่าร้านเลียงฮวดเฮงเนี่ยเขามีเมนูอะไรที่เด็ด ๆนะครับ หรือว่าอะไรที่แตกต่างจากที่อื่นยังไงนะครับแล้วตามผมมาเลยครับท่านผู้ชม วันนี้เราเข้ามาสายแล้วนะครับ หลังเที่ยงวันนี้ถ้าร้านเงียบๆไม่มีแขกเนี่ย ผมก็จะถือโอกาสให้เจ๊เจ้าของร้านเนี่ยเขาอาจจะสอนเมนูอะไรเด็ดๆให้ผม
Oh, I can take her anywhere.
สวัสดีครับเจ๊ต้อยสวัสดีครับ
เดี๋ยวค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับเจ้าของร้านนะครับเจ๊ต้อยนะครับ
ค่ะ
วันนี้
ค่ะ
จะมาทำเมนูอะไรให้ผมทานหรือว่าจะสอนอะไรผมทำดีครับวันนี้
สา ค่ะเมนูคืออันตีนเป็ดอบเต้าหู้นะคะ
ตีนเป็ดอบเต้าหู้นะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
นี่นะคะใส่ลงไปเลย
โอเคครับ
Win your heart. So satisfaction for these factions who fought to tear us apart. Oh, I give you.
ค่ะอันนี้ใช้ได้แล้วค่ะ
นี่ใช้ได้แล้วเหรอ
ค่ะโอเค
ก็ใส่ผักชี นี่เหมาะสมกับรายการเรามากเลยก็คือรายการที่ทำรวดเร็วและง่าย ๆนะครับ เมื่อกี้ผมเป็นลูกมือของเจ๊ต้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมจะเป็นคนทำเองนะครับ ผัดผักสี่สหายนะครับ จะมี คะน้านะครับ แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็จะมีแครอทนะครับ แต่ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นเห็ดหอมนะครับ ที่ตอนนี้ผมกำลังจะผัดนะฮะ
It's you and me against the world. Don't wait.
ใส่
ซอส
ซอสฝาเขียวนะครับ ซอสปรุงรส
ครึ่งช้อนเนี่ย
ซอสหอยนางรม
Can do anything. You and me against the world. Goodbye to all.
แล้วนี่ก็คือผัดผักสี่สหายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ๊กันบนโต๊ะกินข้าวนะครับ ตามมาเลยครับ
Lies, and this is my brain. It's torture.
เราจะมาชิมอาหารกันแล้วนะฮะ ตีนเป็ดอบเต้าหู้นะครับ ตีนเป็ดมันกรุบๆมากเลยนะครับ ผัดผักสี่สหายนะฮะ
And I'm singing, oh, on a Friday.
เจ้เขาก็มีเมนูอื่นที่จะแนะนำด้วยครับ ก็คือเป็นแห้กึนแล้วก็จะมี
หอยจอ
หอยจ้อแล้วก็จะมี
หูหมูแก้วหูหมูแก้ว
หูแก้วหูหมูแก้วพะโล้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเมนูเด็ดๆ อยากจะให้เจเล่าความประวัติความเป็นมาของภัตตาคารเลียงฮวดเฮงนะครับ
ค่ะได้ค่ะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะสมัยตั้งแต่รุ่นอาม่ารุ่นอากงตั้งแต่เฮียเขาทำก็ประมาณสัก50
ครับ
ปีเป็นร้านอาหารแล้วก็มาเปิดเป็นภัตตาคารแต่มีสองสาขาตอนนี้ค่ะ
ครับ ก็คือตรงนี้
อีสาขาหนึ่งก็อยู่เขื่อนธานีถนนเขื่อนธานีสาขานี้
ครับ
สองก็เป็น ถนนศรีณรงค์นะคะสูตรแหกคืนนี้จะเป็นสูตรที่ รุ่นอากงอาม่าก็ทำมานะคะ
เห็นเจ้บอกว่าแห้กึนเนี่ยเป็นเจ้าเดียวในอุบลเลยใช่ไหมเจ้าในอุบลที่ทำ
เจ้าเดียวในอุบล ทำเป็นของฝากของอุบลเลย
อ๋อถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะมาแวะเวียนภัตตาคารเลียงฮวดเฮงที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เส้นทางที่จะมาหาภัตตาคารเลียงฮวดเฮงเนี่ยจะมาทางไหนครับ
ค่ะถ้ามาเส้นวารินนะคะข้ามสะพานลงมาค่ะจะมาถึงสามแยกนะคะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆประมาณ500 เมตรค่ะ
ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ต้อยที่ให้ผมเนี่ยมาทานแล้วก็สาธิตอาหารอร่อยๆของภัตตาคารเลียงฮวดเฮงนะครับแล้ววันนี้ทางซอสภูเขาทองก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้กับเจ๊ต้อยนะครับ โอเคครับแล้วก็วันนี้รายการ am banky ก็หมดเวลาแล้วครับแล้วเจอผมได้ในสัปดาห์หน้าท่านที่วันนี้พลาดชมรายการ am banky ครับก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ www.facebook.com/thaitheparot นะครับแล้ววันนี้ I am banky ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
I am banky.